รักคนใจสีดำ เจ็บซ้ำๆชอกช้ำในใจ ถูกกระทำซ้ำมาซ้ำไปและใจเจ้ากรรม ก่อนเคยนั่งฟังเพลง เธอบรรเลงว่ารักสีดำ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นฉันที่อยู่ในเพลง โอ้ยหัวใจมันบอบช้ำบ่อยครั้งที่โดนทำทิ่มตำอยู่ในหัวใจ โอ้ยน้ำตามันอยากไหล ชอกช้ำในดวงใจ เหตุใดไม่เคยยอมจำ ก็ใจยังรักอยู่ฝันอยู่ crying for you you ทั้งที่รู้อยู่ไม่มา ก็ใจยังช้ำอยู่เพราะรักอยู่ waiting for you you waiting for you อยู่ตรงที่เดิม
ใจเคยเป็นสีแดงถูกทิ่มแทงจนช้ำอุราคนใจคมทิ้งกันได้ลงนอดวงแก้วตา เธอกลายเป็นเสียงเพลงที่บรรเลงเป็นหยดน้ำตาหากมีวาสนาชาติหน้าไม่ขอต้องเจอ โอ้ยหัวใจมันบอบช้ำ บ่อยครั้งที่โดนทำ ทิ่มตำอยู่ในหัวใจ
โอ้ยน้ำตามันอยากไหล ชอกช้ำในดวงใจ เหตุใดไม่เคยยอมจำ ก็ใจยังรักอยู่ฝันอยู่ crying for you you ทั้งที่รู้อยู่ไม่มา ก็ใจยังช้ำอยู่เพราะรักอยู่ waiting for you you waiting for you อยู่ตรงที่เดิม จะไปทั้งใจแล้วยังไม่จำคงว่าให้ไปแล้วมาทิ้งกันก็เพราะรักเธอแล้วใจต้องพังทลาย จะไปทั้งใจแล้วยังไม่จำคงว่าให้ไปแล้วมาทิ้งกันก็เพราะรักเธอแล้วใจต้องพังทลาย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ปามี่และพี่สิงโตนำโชคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
เพลงน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
ติดหูมากถามพี่ปามี่ก่อนเลยว่ามา
ใช่
T-POP Stage Show ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ดีใจที่ได้ตื่นมาแล้วมาทำงานพี่สิงโต
ค่ะ
ปกติไปก็ฉายเดี่ยวใช่ไหมคะ
อ่
อ่า
วันนี้รู้ว่าจะต้องมาร้องเพลงกับเขาเป็นที่แรกด้วยค่ะ
า ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะเดินทางออกมาจากบ้านค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เพลงที่เพิ่งจบไปนะครับผม Ribbon Love Color Black นะครับผม
อ่ะน้องงงกับชื่อเพลงเลย
ออกแล้วอย่าตั้ง
เมื่อกี้แอบ
<laughs> อะไรนะฮะ
ชื่อยาก
ถามเสียงข้างล่างเซนเซนเคยฟังโบลักสีดำหรือเปล่า เพลงอะไรอะครับพี่ เราคุยกันต่อไม่ได้เลย
ไม่ แต่อยากถามเพลงนี้ก่อน
อ่ะค่ะ
ว่าแบบมีที่มาหรือมีคอนเซปต์ของเพลงมาจากไหนบ้างครับพี่
อืม
คอนเซปต์ก็คือแค่ อยากเอาคนที่นั่งฟังเพลง โบลักสีดำ
ครับ
มาเขียนต่อเป็นเวอร์ชันนี้ว่าเขารู้สึกว่าเขาโดนกระทำเหมือนเพลงโบลักสีดำที่เขาเคยเป็นแฟนกันแล้ว
ค่ะ
ฟังเพลงนี้แล้วไม่คิดว่าคนคนนี้จะทำกับเขาเหมือนกับในเพลงเพลงนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็มาเป็น Ribbon Love Color Black คุณค่ะ
มาที่ MV ผมบ้าง
ค่ะ
งานในวันนั้นในความวุ่นวายใน MV ที่ผมเห็น ยังไงครับพี่เล่าให้ฟังหน่อยถึง MV ตัวนี้
ก็คือเราได้พี่พจน์อานนท์มากำกับ ภาพจำของพี่พจน์ก็คือหอแต๋วแตก
ครับ
จริงๆมีคอนเซปต์ก็แค่อยากไม่มีเหตุผลอะไรในเพลงเพลงนี้เลย เพราะว่า มันเหมือนคนที่โดนทำลายหัวใจ แล้วมันเวลาเสียใจมันแค่แบบพังอะค่ะ
ครับ
อยากได้ความพังพินาศในมิวสิกวิดีโอความเละเทะ
อ๋อ
มันเหมือนมันเป็นความรู้สึกแต่เราแค่ทำมันเป็นภาพให้คนเห็นแค่นั้นเองค่ะ ในมิวสิกวิดีโอขอเสริมได้ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ว่าได้รับเกียรติจากพี่นาง
ได้ค่ะ
สิริพร อำไพพงศ์นะคะ
ใช่
ที่เป็น original โบลักสีดำ
อ๋อ
ครับ
มาเป็นเกียรติให้มี่แล้วก็พี่
อืม
อ๋อ
โตในเพลงนี้ด้วยค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
ได้ทั้งพี่พจน์มาร่วมนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้ทั้งพี่สิงโตมาร่วมอีก
ใช่
เป็นยังไงมายังไงคะทำไมถึงได้พี่สิงโตมาร่วมทำเพลงนี้ด้วยคะพี่ปามี่
คือเพลงทางนี้คิดว่าเขียนกับเขาน่าจะสนุกแน่นอน
อ่
อืม
แล้วก็ไม่
อ่
า
ผิดหวังจริงๆด้วยก็แต่งสลับกันร้อง
า
เขาเขียนให้มี่ร้องมี่เขียนท่อนให้เขาร้อง
อ๋
อ่
แล้วก็จบมา
อ
า
เป็นดนตรีอันนี้ซึ่งบิลลี่เป็นคนมาช่วย
หัวออกมาเป็น ครับ
มาถามพี่สิงโตบ้างดีกว่า
ครับ
อืม
ได้ร่วมงานกับพี่ปามี่เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจครับ
ครับ
ดีใจ เพราะว่าจริง ๆ เจอพี่มี่มานานแล้ว แล้วก็
ค่ะ
อ่า
เหมือนเคยไปร้องด้วยกันไปอะไรเงี้ย
อ่า
ตั้งแต่สมัยคอนเสิร์ตนานมาแล้ว
ค่ะ
ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ย แต่ว่า
ค่ะ
อืม
ไม่คิดว่าจะได้มาร้องคู่อะไรเงี้ยนี่แกก็ชวนผมอย่างเงี้ยผมก็แปลกใจมากเลย
อืม
อืม
ผมก็รีบรับไปก่อน
ครับ
เพราะกลัวเขาเปลี่ยนใจนี่เรื่องจริง
ค่ะ
เพราะเขาจะ
อ๋อ
คู่ควรนะ
เอาใครมาร้องก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เขาคู่ควรนะคะเวลาเราร้องประสานด้วยกันหรืออะไรเงี้ยรู้สึกมันเข้ากันดีค่ะ
อืม
การร้องเพลงคู่มันไม่ง่ายนะคะก็คิดว่าจะทำเพลงคู่สักเพลงหนึ่งเนี่ย คิดว่าต้องเป็นเขา
ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ
ริบบิ้นเลิฟคัลเลอร์แบล็ค
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นเพลงที่เวลาพูดชื่อต้องตั้งสติดีๆ เพราะเดี๋ยวมันจะสับไปสับมา
<laughs> ผมเข้าใจผมเข้าใจ
ใช่ก็สามารถชมได้แล้วตอนนี้
ครับ
ครับใน YouTube ค่ายทีนี่เรคคอร์ด
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่า พี่มี่ครับฟังหน่อยไหมครับ
เช่นกันเลยค่ะเชิญฟังได้ตามสบายเลยค่ะ
มี TikTok ไหมคะ
อ่า
สามารถแบบว่าให้พวกเราเต้นตามได้ที่ไหนคะ
ไม่นี่เลยพี่ปามี่
ยังไง
เพิ่ง
พี่ปา
เขา
เปิด
มี่ด้วย
คือดาว TikTok
เพิ่งเปิดค่ะยังไม่เป็น
อ๋อโอเค
คือดาว TikTok ที่ยอด
ดาว
Follow แบบมาไวมากเลย
ไวมาก
20,000 20,000
ไวเยอะ
เยอะน
ไม่แต่เขาพุ่ง
มาก
ะ
มาไวมากนะ
ใช
ใช่
คลิปเดียวปุ๊บพุ่ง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 เลย
่
เหรอ
จริง
แต่คลิปอยู่เท่าเดิม
คะโอ้
ๆคลิปอยู่เท่าเดิม
คลิปมีเท่าเดิม
คอนเทนต์เราคุณภาพคนก็เข้ามาดูเยอะ
เอ
เปล่า
คนฟอเยอะแต่น้อย
อ
เปล่าขี้เกียจลงค่ะ
โอเค
หาไม่ทันแล้วค่ะ
นะครับเอาไปก็ไปตามได้เนาะทั้ง TikTok ของพี่ปามี่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ TikTok ของพี่สิงโตด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณนะครับทั้งพี่ปามี่เองและพี่สิงโตนำโชคนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
คร
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ั
ับ
ค่ะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ไปพบกับเพลงร็อกสุดมันจาก The Toys นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมโชว์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ T-POP Stage Let's show!
Let's show.